ได้แล้วอธิษฐานแล้วเนาะ ต่อไปงวดที่สี่เด้อตาเซยมีแต่อ่ะจะเป็นเลขอะไร งวดที่สี่จะได้เลขอะไร เป็นนี่92 แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ ตัวนี้ก็ถือว่ามาแก้บนใช่ไหมฮะ มา
คือหนูมาไหว้เฉยๆหนูไม่ได้บนแกไว้หนูบอกแค่ว่าถ้าหนูถูกแล้วหนูจะมาไหว้แก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไม่ถูกมากี่งวดแล้วครับเนี่ย
อ๋อหนูถูก3 งวดติด
สามงวดแล้ว มาทุกครั้งก็จะมาจับไหอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะหนูจับไห
อ๋อ
ถ้าถูกงวดหนึ่งสองงวดติด
ครับหมุนย่างอยู่นอกสิ มันยังติดง่าย สามงวดติดสามงวดซ้อน ถูกสองตัวบ่หรือสามตัวครับ
งวดที่แล้วหนูถูก2 ตัวค่ะ
อ๋อ โอ้ถือว่าดวงดีมากเลยเนาะ วันนี้ก็เลยมาไหว้แกเลยขอต่องวดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะงวดที่แล้วก็
โอ้ขอก่อนใครเลย
ได้2 งวดเหมือนกันเพราะหนูมาตอนนั้นน่าจะประมาณ
อ๋อ
หวยออกได้3 วันหรือเปล่าแล้วหนูมา
อ๋อ
ใช่ค่ะ
วันนี้หวยออกปุ๊บมาเลย
เพราะว่าหนูไป
โอ้ไฟแช็กไม่มี
รูดตัวนี้
ศรีสะเกษมาค่ะหนูก็เลยแวะมาเลยค่ะเกิดด้วยค่ะ
อ๋อรูดมาไว้นี่ ครับ
แล้วหนูก็ได้แวะมา
อืม ครับ
หวยออกแล้วหนูก็เลยแวะมาค่ะ
อ๋อ
งวดติด
สามงวดติดต่อ อยู่โรงพยาบาลสุรินทร์
หนูทำงานค่ะ
อ๋อ สามงวดซ้อน
หนูไม่ได้บนอะไรหรอกค่ะ <laughs> หนูแค่บอกว่าถ้าหนูถูกแล้วหนูจะมาไหว้แกเฉย
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวขอต่องวดเลยเนาะวันนี้เนาะ
ๆใช่ค่ะ
ขอจับ ส่วนมากจะจับสองตัวหรือสามตัว
จับ2 ตัว 3ตัว
จับสองตัวสองสามตัวอ๋อ ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามารุ้นกันว่างวดนี้จะได้อะไร
วันนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะ
<laughs> จะได้อะไรได้เลขอะไร
เดี๋ยวหนูให้ดูงวดที่แล้วเดี๋ยวว่า
ครับ งวดที่แล้ว อยู่โรงพยาบาลสุรินทร์
ใช่
อ๋อครับ แกให้จริงๆนะแกให้โอ้ตาเซยายมีตาจันแกให้จริงๆให้โชคให้ลาภไหนอ๋อเนี่ย35เลย
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ
อืม อืม ถูก3 งวดซ้อน แกให้เฉพาะคนให้จริงเนาะ ให้เฉพาะคนที่ นับถือแกอย่างเงี้ยประมาณนั้น ตาเซกับยามีกับตาจัน
ใช่ค่ะแกให้อยู่ แต่ แกไปบอกเหมือนแกนั่นแหละค่ะไปหนูไปฝันอยู่แต่หนูจำไม่ได้
อ๋อ อ๋อไปเข้าฝันด้วย
มีเสียง ใช่มีเสียงตาแก่ๆผู้ชายไปพูดแต่หนูจำไม่ได้ว่ามันคืออะไร
อ๋อ
มันก็แล้วแต่คนนะเนาะพี่เนาะ
ใช่งวดนี้คนก็ถูกเยอะนะ ถูกเยอะมากงวดนี้ ถ้าใครนับถือแกจริงแกก็ให้จริงนะ ขนลุกเลย
หนูก็ขนลุกค่ะ
โอ้ สาธุสาธุตาเซยายมีตาจันเด้อ มาจากโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับมา ถูกมา3 งวดซ้อนแล้วงวดนี้ก็มาขอต่อเลย ขอต่องวดเลยนะครับ คนโชคดีกันเยอะ มาต่อขอต่องวดนะ สาธุสาธุ ไงเรียกออกปุ๊บมาเลยใช่ไหมนี่มาจากสุรินทร์เลย
พอดีหนูไป ทำบุญที่ ศรีสะเกษค่ะ
อ๋อ ก็เลยแวะมา
ใช่ค่ะค่ะเก่าก็เลยแวะมา
ขากลับ
ใช่
ครับ สาธุสาธุ ครับ
ตอนนี้หนูจะจุดให้นะคะ
อ๋อจะจุดธูปขอแก
ใช่หนูจะจุดไว้เฉยๆอะค่ะ
อ๋อ
เผื่อใครตาม
นี่เอาตรงนี้เลยครับจับจะแม่นกว่าจุดฮะ จับจะแม่นกว่าจุด
อาจจะตัวเดียวกันก็ได้นะ
ครับ
หนูเป็นคนท่าตูมค่ะ
อ๋ออยู่ท่าตูมเรานี่เอง
ใช่
ท่าตูมงวดนี้ถูกรางวัลที่1
ใช่ค่ะทำไมไม่เป็นหนูก็ไม่รู้
เออ อยู่อะไรนะบ้านปลิงหรือบ้านอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
ใช่ค่ะแถวบ้านหนูเหรอคะ
ว่า
ใช่
บ้านปลิงนี่มันขึ้นตำบลอะไรบัวโคกไหม
ตำบลท่าตูมค่ะ
ตำบลท่าตูม เดี๋ยวเรามารอรุ้นกันว่าจะเป็นเลขอะไรเนาะ ส่วนมากจับจะแม่นกว่าจุด
ใช่ค่ะส่วนมากหนูจะจับมาก
3 งวดซ้อนแล้วก็โอ้ไม่ธรรมดา งวดที่ต่อไปงวดที่4เรามาลุ้นงวดที่4กันจะเป็นเลขอะไร สาธุสาธุเด้อตาเซอย่ามีแต่จันเด้อ
เดี๋ยวให้พี่คน
ครับ
จับเลยเนาะ
ครับจับเลยครับอธิษฐานเลยครับ ได้แล้วอธิษฐานแล้วเนาะ อ่ะจะเป็นเลขอะไรงวดที่4จะได้เลขอะไร เป็นเลขอะไรครับ ตัวนั้นเป็นเลข92ฮะ92นะ ไหนสุดเอ้ยนี่92 92จับ2ตัว
แล้วก็จะจับอีกค่ะ
จะจับอีก3ตัว92นะ คือเรียงเอา เป็น2เป็น5เป็น4เป็น2เป็น5เป็น4ต่องวดเลยเนาะ ต่อไปงวดจะออก เดือนอะไรนะ
สิงหาค่ะ
วันที่ 1 วันที่1สิงหา
ไม่ใช่ค่ะวันที่16
โอ้วันที่16สิงหาใช่วันที่16สิงหานะครับคุณผู้ชม วันที่16สิงหานี้ จับได้2 5 4แล้วก็92นะ2
เดี๋ยวรอเลขทูป
5 4แล้วก็92ส่วนมากจะจับ
ใช่ค่ะส่วนมากจะจับมาก
แม่นมาก <laughs>
สาธุขอให้แม่นอีก
ขอให้แม่นอีกเป็นงวดที่4เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้
ขอให้แม่นอีกเป็นงวดที่4เด้อ
อันนี้ค่ะงวดที่แล้วตอนที่มา
อันไหน โอ้35เลย โอ้งวดที่แล้วจับได้
ใช่ค่ะ
ตัวนี้35เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นงวดที่ 4 กัน งวดที่ 4 ก็คือจับได้แล้ว 2 5 4 แล้วก็ 9 อะไรนะ
92
92 2 5 4 แล้วก็ 92 นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ